Wow, it's so beautiful. <laughs> เบิ่งพี่น้อง มาถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนะจ้าเนาะเบิ่งป๊าดสั่นบักสูงเลยจ้า Viewpoint ล่ะพี่น้องเอ้ย
<laughs> My knees are shaking.
How many darling? This how many is that?
Seventy-four.
อันนี้อยู่ชั้นที่เจ็ดสิบหกเด้อเจ็ดสิบสี่นะจ้าแม่นแม่นตึกนี้สิมีอยู่เจ็ดสิบสามชั้นเนาะจ้าเบิ่งพี่น้อง เบิ่งจ้าหลายทุกซอกทุกมุมเนาะจ้าเบิ่งป๊าดอันนี้เขาเอิ้นสกายวอล์กเนาะจ้าเนาะนี่ viewpoint เบิ่งพี่น้องใหญ่บักกว้างเลยจ้ะนี่ก็สิเป็น relax
Jesus.
อันนี้สิพากันนั่งเบิ่งอ่าดวงอาทิตย์เนาะจ้าเนาะดวงอาทิตย์ ผู้ใดอยากชมวิวก็โอ้ยสวยงามบักคักเลยพี่น้องนะเบิ่งดวงอาทิตย์ อันนี้ชั้นที่เจ็ดสิบสามสุดยอดแล้วจ้าพี่ น้องจ้า
നില്ല്, നമുക്ക് വേറൊരു ഡ്രൈവ് പോകാം.
เบิ่งพี่น้อง มาชมนำกันเลยจ้าความสวยงาม แต่ละมุมแต่ละวิวเพิ่นน่ะเบิ่งได้ทุก viewpoint เลยพี่น้องใครอยากถ่ายรูปนั่งได้อย่างสบายเบิ่งพี่น้องจ้ะฮะ Yes, I take picture but moment พ่อใหญ่ว่าถ่ายรูปให้ฉันแหน่เด้อว่าซั่น <laughs> เมียก็ถ่ายวิดีโอสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อเอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคิมมี่ Channel ในเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอตัวไปถ่ายรูปให้พระสวามีก่อนค่ะ สวัสดีจ้า